จ้ะมิก
มิก
ผมตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้
ยังไงครับ
ผมจับแขนเขาผมเย็นเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่
เฮ้ยผมจับแขนเขาแล้วผมมือเย็นไปหมดเลย
เอาใหม่อยู่ดีนะคะคนเราเวลาจะไปจับแขนใครนะคะเราต้องรู้สึกถึงตัวของคนอื่นถูกไหมสมมติว่าตัวเขาอุ่นจังตัวเขาเย็นจังเขารู้สึกว่าตื่นเต้นจังผมไปจับแขนเขามือผมเย็นไปหมดเลยครับอ้าวมึงเอาไงกันแน่
ก็คือผมตื่นเต้นไงผมมือ
อ่
เต้นต่อ
เย็น
า
น้องตื่
เออแ
ใช่
นเต้นใช่
ต่ว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคงไม่เป็นไรพอจับตัวเขาตัวเขาสั่น
ครับ
งึงงึงงึงอย่างนี้เลยงึงงึงงึงอย่างนี้เลยสั่นยังไงนะ1
จริงเหรอ
2 3โอ้โห โอ้โห
ผมว่าอันเนี้ยเกินไปละ
ค่ะ เกินไปแล้วเหรอแล้วตัวคุณสั่นจริงไหมคุณสั่นเพราะว่าคุณตื่นเต้นหรือว่าคุณสั่นเพราะว่าเขามาจับตัวคุณ
ฮะ เพราะว่ากาแฟครับ
ไอ้จริงๆซีนนี้เราถ่ายกันหลายเทคมาก
มันเพราะอะไรแต่เราถ่ายกันหลายเทค
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมทำแรงไป
เขา
ใช่
คุณลอง test ตอนที่คุณเล่นจริงๆให้เขาดูแล้ว
คุณวัดค่ายวัดเขายังไงไหนดูซิ
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบมือหนักไปหน่อย
ด้วยความคุณ
1 2 3อุ้ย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 
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้จริงๆแล้วอย่างเงี้ยไปหลายเทคมากแล้วพี่อ้อบอกเออ
สองเทคเองครับผม
สามจ้า
จำได้
ไม่
มีไหมนอกบท
มี
ใครได้
ผมเนี่ยแหละ
เราแล้วนอกบทตรงไหนเรานอกบทตรงไหน
ใช่ไหมฮะ ซีน ที่สนามบิน
ที่สนามบินมันนอกบทไง
แต่เป็นซีนที่ผมชอบด้วยเพราะว่า ตอนแรกอะแค่กอดอย่างเดียวครับแต่ผมรู้สึกว่าโอ้โหกว่าเขาจะได้เจอกันแล้วก็เทียน จะไปอยู่ต่างประเทศจะไปเรียนต่างประเทศต้อง2 ปีผมรู้สึกว่าภูผาน่าจะแสดงความรัก กับเขาบ้าง ก็เลยต้องหอมหัวเขาไป
อ๋อ
ใช่ ผม
คือไม่มีในบท
ไม่มี
พี่ฮอปก็ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งครับตอนแรกผมคิดว่าพี่ออฟอาจจะไม่ชอบผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าไม่ชอบอะไม่ต้องเอาก็ได้นะผมแค่รู้สึก feel ว่าอยากหอมหน้าผากเฉยๆ
แล้วพอเล่นไปปุ๊บพี่ออฟเห็นปุ๊บพี่ออฟบอกว่า
ใช่ ลองดู ลองดูทำเลย
แล้วพอทำออกมามันก็ได้
ใช่
feel จริง
ได้ feel จริงๆใช่ครับ
คือพี่ออฟเคยบอกผมว่าพอมาถึงณ moment จริงๆอ่ะ
ใช่
เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงขนาดนี้แล้วมันไม่ได้เจอกันนานแล้วมันรักกันจริงๆแล้วมันพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็เลยลอง
ก็เลย
จูบเลยอย่างนี้เลย
แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
ใช่
ใช่เลยฮะแล้วปากแต่ละคนคือแบบ
ใช่
ง
แฮ่
เพราะว่ามันไม่ได้
า
touch up ครับอยู่บนดอยอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลา touch up เลย
ค่ะ
คือวันนั้นมิกร้องไห้หนักมากร้องไห้มาแบบ
ใช่
ทั้งวันแล้วอ่ะ
ก็คือ ครับ
จนเหมือนเราน้ำในร่างกายหมด
แล้วนะ ยมเขาเรียกว่ายม
เอาปากแห้งประมาณว่าปากแห้งประมาณนึง
ปากแห้งปากแห้ง
เออแล้วก็แบบริมฝีปากก็จะแห้งแตก
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าก็สั่งเดี๋ยวนั้นเลยแล้วซึ่งเราก็ทำเดี๋ยวนั้น
ใช่
ใช่
เลยอารมณ์เราก็มาเดี๋ยวนั้น
ทำเลยครับ
ใช่แต่
เลย
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ก็มาเลยเพราะว่ามัน พอเราเป็นตัวละครเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามันเราก็อยากจูบอะไรเงี้ย
อืม
จ้ะ
ก็อยากจูบอะไรเงี้ย
จ้ะ
ฮะฮะ
ตัวละครตัวละครตัวละครฮะ
โอเค
อ๋อค่ะ
ไม่คือผมอ่ะผมรักแมวมากแล้วผม รู้สึกว่าถ้าเกิดมีใครอยู่ข้างๆผมอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยก็จะเอา
อืม
เจ้าโซดาไป
ซอโซด
โซดา
โซดาเป็นแมวผม
า
แมวที่บ้านเหรอฮะ
ใช่
ทำไมคุณไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณมีแมว
ไม่จริง
คุณค่ะเขาต้องบอกทุกเรื่องในชีวิตของเขาคุณเป็นใครเหรอคะ
โอเค โอเคครับได้ได้ได้
ยากเหรอ มันไม่เขินหรือว่ามันเขินหมดเลย
ๆผมเขิน
อ่ะให้มิกตอบก่อนก็ได้ครับ
มัน ให้มิกตอบก่อน
เป็นซีนหอมแก้มครับ
หอมแก้มไม่น่าเขินไหมหรือไง
ผมเขินมากไม่เพราะจริงๆแล้วอ่ะ เหมือนอันนี้เขา improvise มาเองว่า <laughs> ไอหอมแก้มใช่ไหมไอหอมแก้มใช่ไหมเพราะตอนแรกคือผมตกใจแล้วผมก็เขินผมไม่ทันตั้งตัวมันมีอะไรอยู่ดีเขาก็ มาจากข้างหลังก็หอมแก้มผมแบบฟอดใหญ่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะตอนแรกก็ไม่ ตอนแรกก็คือไม่มีการหอมแก้ม
ไม่มี
อ๋อแล้วคุณคิดว่าซีนนั้นน่าจะมีการหอมแก้มกันเกิดขึ้นดีกว่าอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่มีไม่มี ใช่ก็ในซีน
อารมณ์มันได้
พี่ออฟบีบมาว่าทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า เขาเป็นของเรา
คุณก็คือไม่รู้ตัว
ผมไม่รู้ผมตกใจแล้วผมก็แบบ
ตกใจจริง
ก็มันเขินมันตกใจจริงๆอะอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือที่เราเห็นกันในซีนในฉากจริงๆก็คือว่าเขินจริงๆ
เขินจริง
ครับพอเราหอมแก้มเขาอะมันเป็นเหมือนเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งที่ตั้งใจหอมจริงๆ